ก็ขอสวัสดีครับ อ่าครับวันนี้ ผมจะมาแกะเจ้าตัว ชิโนไทม์เมอร์ให้ดูกันนะครับ ว่าข้างในของมันอยู่ยังไงนะครับ อันนี้ผมได้ทำการแกะไว้แล้วนะครับ อ่าส่วนประกอบของมันก็คือ อ่าจะมีหน้าจอนะครับ หน้าจอ แล้วก็ส่วนนี้จะ จะเป็นสายไฟเข้าไฟออกนะครับ ฝั่งนี้จะจะ เป็นฝั่ง อินนะครับ ฝั่ง neutral จะต่อตรงนะครับ ส่วนฝั่งไลน์จะมีการตัดต่อด้วยรีเลย์นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายส่วนประกอบกันนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นสายสำหรับวัดแรงดันนะครับ สีแดงเนี่ยวัดแรงดัน แล้วก็ ตรงนี้ จะเป็นสาย ลายนะครับ เป็นสายไฟนะครับ ก็จะไปเข้ารีเลย์นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ จะวิ่งลงบอร์ดนะครับ เพื่อวัดแรงดันนะครับ ข้างล่างก็จะมีชุดจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ชุดจ่ายไฟเลี้ยงวงจร switching จ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ให้กับรีเลย์นะครับ เพราะว่ารีเลย์ตัวเนี้ย ใช้รีเลย์ขนาด ห้าสิบ แอมป์นะครับ รีเลย์เป็นคอยล์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ แล้วก็ จะมี ซี ที นะครับ ซี ที ทำหน้าที่วัดกระแสนะครับ วัดกระแสไหลผ่านตัวมันเองนะครับ เพื่อจะมาโชว์ที่หน้าจอนะครับ ส่วนในบอร์ดข้างล่างก็จะมีภาค controller ด้วยนะครับ controller เนี่ยทำอะไรก็เช่นว่าเราตั้งว่า ไฟตกต่ำกว่า สองร้อย โวลต์ให้มันตัดรีเลย์ก็จะตัดให้นะครับ ดึงกระแสสูงเกิน สิบ แอมป์ ให้มันตัดมันก็จะตัดให้นะครับ ตัวรีเลย์ก็จะตัดให้ ตัว controller ก็จะสั่งรีเลย์ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์ กระแสสูงเลยนะครับ ห้าสิบ แอมป์ วี เอ ซี แล้วนะครับ ก็ หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ ดูวงจรหน่อยมันก็ทำสวยนะครับ ทำสมราคาดีนะครับ ไม่ได้ทำโหลนะครับ สาย ซี ที ลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ ไส้ในก็เป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามครับ สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่อาจจะไม่รู้ว่า ชิโนไทเมอร์ทำหน้าที่อะไร ชิโนไทเมอร์ทำหน้าที่เป็น phase protection นะครับ จะทำหน้าที่ป้องกันการใช้ไฟเกิน ป้องกันแรงดันเกิน แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจก็คือ short circuit นะครับ ผมไม่เคยทดสอบกันนะ short circuit ไม่รู้จะทำงานได้ดีเหมือนเบรกเกอร์หรือเปล่านะครับ อ่า ก็ อ่าเดี๋ยวไม่ดูอย่างก็คือภาคหน้าจอนะครับ ส่วนนี้เป็นหน้าจอ สายแพก็จะวิ่งมาลงมาบอร์ด controller นะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ